ตอนนี้หวากำลังจะบินไปที่เชียงใหม่แบบคนเดียว พอเรามาคนเดียวอะเราไม่สามารถตั้งกล้องและถ่ายตัวเองได้ ตอนนี้นะคะหวาก็นั่ง Grab จากสนามบินเชียงใหม่มาที่โรงแรมที่หวาจะพักในคืนนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ห้องก็เลยเอากระเป๋ามาฝากไว้ก่อน ตอนนี้คือเรากำลังจะไปกินข้าวที่ร้านที่ชื่อว่าใต้ถุนบ้านกันหวาคิดว่าเราจะเดินไปนะ เพราะว่ามันเดินไปแค่ประมาณ 14 นาที ก็แบบตอนเช้าไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าเดินไป น่าจะโอเค มันเริ่มแล้วการใช้ชีวิตคนเดียวในเชียงใหม่2วัน1คืน คือปกติอะถ้าแบบไปเที่ยวที่ไหนใช่ปะก็คือต้องมีเพื่อนไปอย่างน้อย1คนอะแต่ซึ่งที่เนี่ย ไม่มี เราได้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ คือไม่ต้องรอคิวนานเลย เพราะว่าเรามาคนเดียว แล้วก็คือมันจะมีโต๊ะสำหรับคนเดียว คือร้านเขาน่ารักมากเลย แต่เรามาคนเดียวไม่มีใครถ่ายรูปให้ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้คือกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารก็รู้สึกมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว้าว แต่ว่าหมายถึงว่า vibes แบบว่าร้านอะไรเงี้ย คือมันก็น่ารักดี แล้วก็มีความ cozy น่ารัก คือพอมันไม่มีเพื่อนอะมันก็ไม่รู้จะไปไหน มันก็คือแบบ depends on your own ว่าคุณจะไปไหน ช่วยเป็นกำลังใจด้วยในการทำ vlog ครั้งนี้ว่ามันจะสำเร็จไหม คือหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ เดินออกมาจากซอยแล้วก็เรียกรถแดงไปที่วัดพระสิงห์นะคะ คือว่าจะไปร้านกาแฟที่มีชื่อว่าอากะอามะ เป็นร้านกาแฟที่โด่งดังในเรื่องspecialty กาแฟ specialty coffee ก็อยากไปลองดูว่ามันจะเป็นยังไง คือมันก็ได้ vibes อยู่นะ ในรถแดงมีเราคนเดียว นั่งเอากล้องถ่ายตัวเอง เราถึงแล้วนะคะกับร้านที่ชื่อว่าอาคาอามา เรามาลองชิมกาแฟร้านอาขามากันนะคะ วันนี้หวานสั่งเป็นเอสเย็นหวานน้อยคั่วเข้ม กินข้าวเช็ค กาแฟเช็ค เพื่อน ไม่เช็ค คือทริปเนี้ย โอกาสได้รูปด้วยตัวเองน้อยมาก เพราะว่า <laughs> คือเขินอะ <laughs> มันเขินเกิน คือแค่เดินแล้วเอากล้องขึ้นมาถ่ายตัวเองตอนที่เดินดูอะ คือมันก็awkward แล้วอะนั่นแหละทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอนที่ว่าถึงประตูท่าแพกันเลยนะคะ ไปกันต่อ ทุกคน tourist spot ที่ทุกคนต้องมาคือประตูท่าแพ คือตอนเนี้ยหวาคิดว่าหวาอยากลองนั่งรถ มันจะเป็นรถแบบ รถที่เรานั่งแล้วจะมีคนปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันดูเป็นอะไรที่เป็น tourist แบบทำดีอะซึ่งมันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอะ คิดว่าจะต้องเดินไปอีกนิดนึง ตอนแรกอะก็พยายามหาสามล้อแบบที่เขาปั่นอะแต่ว่ามันเขาบอกว่ามันไม่มีแล้ว มันแบบส่วนมากมันเป็นทัวร์ไปแล้วอะเราก็เลยโอเค เดินมาเรื่อยๆ คือเดินอะประมาณครึ่งชั่วโมงอะแล้วก็แบบโอเค เรียกรถตุกๆไปกินข้าวเลย เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วเพราะว่าเดินหนักมาก ตอนนี้เรากำลังนั่งรถ ตุกๆไปกินข้าวกลางวันนะคะ ที่ร้านข้าวซอยโซอิเป็นร้านที่ทุกคนมาเชียงใหม่ต้องไปลอง ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านเป็นยังไง ไปเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยกินข้าวซอยมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้กินข้าวซอยนะ แต่ตอนกินก่อน อืม อร่อยเนาะ อร่อยเลยอะ อร่อยเลยทุกคน แบบดีแบบที่เขารีวิวกันจริงๆที่เนี่ยมันจะเป็นรสชาติของคนกรุงเทพ ซึ่งหวาคิดว่า หวาชอบแบบนี้เพราะมันกินง่ายกว่า แต่ตอนนี้แบตจะหมดแล้ว ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอเคทุกคนอันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่หวานจะพักในคืนนี้นะคะ ชื่อว่าอรุณคีรีเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่เลย คืนนี้วายเห็นรีวิวแบบยังมีรีวิวน้อยมาก แต่ว่าเห็นรีวิวแล้วรู้สึกว่าโรงแรมเนี้ยมันสวยแล้วก็น่าลองก็เลย book มาเลยนะคะ
Shall I compare to a summer day? She's the sun, she fill up the gray. Quench my thirst, she's my lemonade. The yellow that I couldn't paint. Shall I compare to a summer day? Just like the sun, it will never fade. The
ทุกคนห้องถือว่าโอเคเลยนะ ทุกคนเขาน่ารักมาก แล้วเราก็ได้เช็คอินก่อนเวลาด้วย บริการดี โอเค เลิศหลังจากที่ได้กลับมาพักผ่อนที่โรงแรมแล้วนะแล้วโอเค reset ตัวเองแล้วก็กำลังจะออกไปคาเฟ่
Cool breeze in the shade, my four leaves to the blade, right to my mistakes. I just know she'll be my downfall when the rain it pours. My heart will forever take a toll, 'cause she's all I know, she's all I know, she's all I know. Shall I compare to a winter solstice? While she's closing off, I'm dozing like a ghost, thinking that maybe I wouldn't notice.
หวาเรียก Grab ไปที่ร้านสุกี้ช้างเผือกนะคะอาหารเย็นของเราสุกี้ช้างเผือกที่เขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาวันนี้เราก็จะไปลองนะคะคือจริงๆแล้วเขาเปิดประมาณ5:30แต่ว่า ตอนนี้ประมาณ5:15บอกก็คิดว่าไปก่อนนิดนึงคนน่าจะเยอะแต่ว่าคลิปในเนี้ยคือมันจะไม่มีเสียงหวาเลยนะ <laughs> เพราะว่าหวาไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะคนอื่นเขามานั่งคุยกันแล้วหวาไปคนเดียวไม่รู้จะพูดกับใครพูดกับกล้องมันก็แปลกๆดูไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุกี้ช้างเผือกแล้ว ที่เขาบอกว่าอร่อยกันอะเราจะมาดูกันว่ามันอร่อยจริงไหม
But it's colder, it's colder, it's cold around when you're not here. You put this icebox where my heart used to be. Downfall when the rain it pours, my heart will forever take its toll, 'cause she's all I know, she's all I know, she's all I know. I Just know she'll be my downfall. When it rains, it pours. My heart will forever.
ขอตัวไปกินก่อนนะคือมันอร่อยเกินอะ โอเคทุกคนคือเรากินเสร็จแล้วนะคะ คือมันอร่อยจริงๆสมคำล่ำลือ อันนี้ก็เลยคิดว่ากะจะเดินย่อยกลับที่ไปที่โรงแรม แต่สุกี้ช้างเผือกคือดีจริง ดีจริงๆ ตอนแรกมาเรามายังไม่ค่อยมีคิวพอตอนออกมาปุ๊บคิวยาวแล้ว
สนใจสั่งเป็นอะไรดีครับ
ออมเล็ตก็ได้ค่ะ
ครับเซตออมเล็ตหนึ่งที่นะครับ
ออมเล็ตกับ ผัดซีอิ๊ว
ได้ครับซีอิ๊วเป็นหมูเป็นไก่ดีครับ
หมูค่ะ
ได้ครับ
กินหมดไหม ไปกินกันนะทุกคน อ่ะโอเคทุกคนหลังจากที่ว่า check out เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คือตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านมีใจให้มัทฉะ ตอนนี้กำลังเรียก Grab อยู่นะคะ คือมาทริปเนี้ยแบบว่าไม่ Grab ก็เดินไม่เดินก็รถแดง คือมันก็มีแค่นี้ปะเพราะว่าเราไม่มีรถส่วนตัว รับเป็นชุดเนี้ยค่ะ อ่ะโอเคคือเอาง่ายๆนะว่าจะบอกว่าที่ว่ามากินร้านเนี้ยคือว่าแค่อยากลองว่ามันเป็นยังไงคือว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าโอเคเป็นคอมัทฉะที่แบบกินมัทฉะบ่อยแบบ lover อะไรขนาดนั้นคือที่สั่งไปก็ไม่รู้ว่ามันคือ อะไรคือรู้แค่ว่ามันไม่ได้เข้มข้นมากแล้วมันก็ อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่า traditional ขนาดนั้น แต่ก็คือเอาแบบ safe สุดเอาแบบที่แบบกินง่ายที่สุด เขาบอกว่าให้กินตัวนี้ก่อน ว่าจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร นี่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยทานชาเขียว เขาบอกว่าให้ความหวานอะเคลือบปากก่อน คือกินง่ายแบบ ไม่รู้สึกว่าขมเกินไปหรือว่าหวานเกินไปอะเอาเป็นว่าชาเขียวอร่อยกลมกล่อมดีงามมาก ร้านแบบ vibes ดีมาก mood cozy minimal มีใจ ดี ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านข้างวัดแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ในโครงการเนี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างให้ทำเยอะมาก คืออาจจะเก็บแค่แบบบรรยากาศมาให้ทุกคนดูอะแต่คือว่าอาจจะไม่ได้ทำทุกอย่างที่เขามี ส่วนคนที่เนี่ยคนเยอะนะ แต่ว่าบรรยากาศมันดีมาก มันดีแบบคืออยู่ได้ทั้งวันจริงๆแบบที่เขาบอกกันจริงๆอะคือมันอยู่ได้ทั้งวัน แต่ก็มาเช้ากว่านี้นิดนึง คือคนเยอะแบบชาวต่างชาติเยอะมาก ร้านมันเยอะ คือมันต้องแบบว่า details อะ have a lot of times to come here then คือต้องมีเวลาเยอะๆจริงๆอะเพราะแบบ ร้านแต่ละร้านคือแบบน่ารัก details แล้วก็ handmade เยอะมาก handcraft ก็เยอะ workshop เยอะมาก workshop คือเห็น workshop ในเนี้ยประมาณเกิน 20 อัน คือ workshop เยอะมาก ถ้ามีเวลาเยอะๆอะแนะนำให้มานะที่เชียงใหม่ ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก แนะนำให้นั่ง Grab หรือไม่ก็ ขับรถมา ดีกว่า โอเคทุกคน คือว่าคิดว่าว่าจะจบ vlog ตรงนี้เลยเพราะมันไม่มีอะไรแล้ว ถ้าชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากบอกกันด้วย เพราะว่าแบบ ไม่เคยทำคนเดียวมาก่อน เอาเป็นว่าเป็น vlog เที่ยวคนเดียวที่ดี มากๆ สนุกมากๆ คือมันอาจจะไม่ได้สนุกเหมือนตอนมีกับเพื่อนอะแต่ว่ามันก็สนุกในแบบ เที่ยวคนเดียวอะในแบบที่แบบทุกอย่างมัน depends ในตัวของหวาเองอะแบบว่าหวาอยากตัดสินใจไปไหนก็คือตัดสินใจไปเลย แล้วก็ ความชิลที่ว่าก็คือแบบว่าเราสามารถ spend time ตรงไหนก็ได้ นานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราอยากไปที่ไหนเราก็ไปได้ แบบไม่มี condition ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอะนี่คือข้อดีของการเที่ยวคนเดียว ส่วนข้อเสียก็คือ เหงา สองก็คือไม่มีคนถ่ายรูปให้ ก็แอบแบบน้อยอ่ะ มัน ไม่มีคนถ่ายรูปให้ นั่นแหละทุกคน เอาเป็นว่าทริปนี้ so good.